สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ หลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เราได้เรียนเรื่องคำเป็นคำตายกัน เรามาทบทวนกันก่อนนะคะ ว่าคำเป็นคำตายเป็นยังไง นักเรียนคิดว่าคำเป็นคำตายเนี่ยมีคำว่าไหนมีคำว่าอะไรบ้างคะ
เป็นคำที่สะกดด้วยแม่กล แม่กง แม่เกย แม่โก แล้วก็ อาร์ ไอ อาร์ ไอ
แล้วแล้วสัปดาห์ที่แล้วมีใครจำได้ไหมคะว่าครูให้เทคนิคการจำคำเป็นกับคำตายว่ายังไงบ้างคะ
โล
อ่าคำตายก็กบฏ
คำตายกบฏค่ะ
และที่สำคัญนะคะอีกอย่างหนึ่งนักเรียนอย่าลืมนะคะว่าถ้าคำไหนที่ไม่มีตัวสะกด นักเรียนต้องไปดูว่าคำคำนั้นในแม่กอกาผสมกับสระอะไรค่ะ อย่างเช่นคำเป็นผสมกับสระเสียงยาว และคำตายผสมกับสระเสียงสั้นค่ะ มีอีกอย่างหนึ่งนักเรียนลืมอะไรไหมคะ มีสระ มีสระอีกหนึ่งอย่างที่เป็นคำเป็นค่ะ มีใครรู้ไหมคะ อ่า เก่งกันมากเลยค่ะ นี่ก็เป็นแค่การทบทวนนะคะ แหมลืมกันหมดแล้วเนี่ย มาค่ะวันนี้นะคะ ครูจะมีกิจกรรมมาให้เราทำเพื่อเป็นการทบทวนความรู้ค่ะ หิวกันหรือยังคะ ก่อนอื่นนะคะ ครูขออธิบายกิจกรรมของเราก่อนนะคะ กิจกรรมของครูนะคะ จะเป็นกิจกรรมพิชิตคำเป็นคำตายค่ะ โดยครูจะมีบอร์ดให้นักเรียนสองบอร์ดนะคะ บอร์ดแรกคือคำเป็นและบอร์ดที่สองคือคำตายค่ะ โดยในนี้นะคะ ครูจะเอาทั้งคำเป็นและคำตายค่ะ ใส่รวมกันอยู่ ครูจะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มออกเป็นสี่กลุ่มค่ะ และช่วยกันนำคำเป็นและคำตายมาติดให้ถูกช่องค่ะ แล้วเราก็จะออกมาเฉลยร่วมกันหน้าชั้นว่าเพื่อนทำถูกไหมค่ะ แบ่งกลุ่มได้เลยค่ะ ขอให้ตัวแทนออกมาอุปกรณ์ด้วยนะคะ
ได้
อ่ะ
ครูครูคะครูไม่ตั้งบอร์ดหน้ากระดานตั้งบอร์ดหน้ากระดาน
เอานะ ค่ะ ทำหน้ากระดานเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อ่าเราจะวิ่งกันนะ
โอเค มาค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปค่ะไปช่วยเพื่อนค่ะเด็กๆ มีกี่กลุ่มคะเนี่ย
มีสี่กลุ่มค่ะ ให้เพื่อนไปเป็นสี่กลุ่ม อันนี้ขนมค่ะ อันนี้หมูกระทะค่ะ
เราอยากได้ เราอยู่กลุ่มใครอ่ะ
อ่า ใครยังไม่มีกลุ่มไหมคะ ใครยังไม่มีกลุ่มคะ อ่าไปติดได้เลยค่ะ
มีไหมจ้ามีไหม
อ่า มีใครยังไม่มีกลุ่มไหมคะ
เป็น
อย่าลืมนะคะว่าสระอำไอไอเอาเป็นคำเป็นนะคะ ดูหน่อยค่ะ มา มา เดี๋ยวเราจะมาเฉลยร่วมกันนะคะ ว่าเพื่อนตอบถูกไหม
น้ำเต้า
อ่า
จริง
สูตรค่ะ
คุณครูครับถูกไหมครับ
ยังไม่บอกค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยด้วยกัน
เจอกันสำหรับภาษาไทย
อ่า
Speaking Thai
บายครู แบโอ โอ้โห มา เดี๋ยวเราจะมาเฉลยร่วมกันนะคะ นักเรียนอยากให้ครู ร่วมกันเฉลยหรือว่านักเรียนอยากสุ่มคะ ร่วมกันเฉลย อ่า มาค่ะ คำว่ายักษ์ค่ะ ทำไมนักเรียนถึงคิดว่าคำว่ายักษ์เป็นคำตายคะ อ่ากบฏกบฏนะคะ แล้วก็คำว่าประกอบค่ะ กบฏค่ะ แล้วแล้วคำแรกล่ะคะ มันไม่ใช่กบฏนะคะ มันไม่มีตัวสะกดทำไมถึงคิดว่าเป็นคำตายคะ อ่า คำต่อไปนะคะคำว่าชาวสวนค่ะทำไมนักเรียนถึงคิดว่าชาวสวนถึงเป็นคำเป็นคะ
เสียง ยาวครับ
ครูเห็นนักเรียนบางคนรักไก่อ่ะไม่ตอบอ่ะครูอยากจะสุ่มเลขที่จังครูอยากรู้จัง ขอสักคนหนึ่งได้ไหมอ่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบสินะเราต้องเอาเลขที่ยี่สิบกว่าเนาะ เลขที่หนึ่งสองเก้าค่ะ เลขที่หนึ่งสองเก้าค่ะทำไมคำว่าธานีถึงเป็นคำเป็นคะ คำว่าธานีค่ะทำไมถึงเป็นคำเป็นคะ
เป็นสระเสียงยาวค่ะ
อ่าตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ แล้วก็ คำสุดท้ายนะคะคำว่าเหน็บค่ะทำไมนักเรียนถึงคิดว่าคำว่าเหน็บเป็นคำตายคะ นักเรียนก็พอเข้าใจกันมาบ้างแต่ครูก็ยังไม่แน่ใจว่านักเรียนทุกคนจะเข้าใจกันหมดไหมเพราะฉะนั้นนะคะครูจะมีใบงานให้นักเรียนทำเป็นงานเดี่ยวค่ะแล้วก็ส่งท้ายชั่วโมงนะคะ
โอเคครับ
ขออนุญาตแจกค่ะ แจกส่งต่อไปด้านหลังได้เลยนะคะ นักเรียนคนไหนที่ไม่เข้าใจยกมือถามได้เลยค่ะ เสร็จแล้วส่งหน้าโต๊ะได้เลยนะคะ
ครับ
วรันทรทำได้ไหมคะ
คุณครูผิมครับ
เหตุผลต้องเขียนยังไง
ส่งอีกแล้ว
อุ้ยทำเป็นเยอะจังเลย
ประเทศ ไม่กด ปรองดอง วิลาวัน ยังไม่ออกอะไรเลย
หันมาให้ดูหน่อยใช้อะไรผิด
คุณครูครับพัฒนานันท์ไม่ตั้งใจเรียนครับ
อ่าเลขที่อะไรเนี่ย
ตั้งใจค่ะ ครูชีทำตัวอย่างนี้ค่ะ ชอบมาก ครูชีก็ไม่ทำค่ะแล้วก็ทำมาเป็นว่า
ทำครับ
มีใครยังไม่เสร็จไหมคะ
ครูชีค่ะ
อ่าครูชีตไม่เข้าใจตรงไหนไหมคะถามครูได้นะคะ
ครูจี้ครูชีเลยค่ะ
ผมไม่เข้าใจทุกข้อเลยครับ
อ๋อโอ้โหครูว่าเรียนใหม่เถอะเราเรียนใหม่ทั้งห้องดีไหมคะ
ว้าวคุณครูใจร้ายจังเลย
อ่า เอ มีคนแอบไม่ทำหรือตอบไม่ถูกหรือเปล่าคะเนี่ย
นี่
เพื่อความเข้าใจกันทุกคนนะคะเดี๋ยวครูจะเฉลยใบงานนะคะ
เย
นักเรียนนักเรียนดูประกอบได้เลยนะคะคำที่หนึ่งคำว่าประเทศนักเรียนคิดว่าคำว่าประเทศเป็นคำเป็นหรือคำตายคะ เหตุผลเพราะ
เพราะว่า
คำที่สองค่ะคำว่าปรองดองเป็นคำเป็นหรือคำตายคะ เหตุผลเพราะว่าอะไรคะ นมยวงใช่ไหมคะ คำที่สามค่ะคำว่าข้าวสารค่ะเป็นคำเป็นหรือคำตายคะ ทำไมคะ
เกลือชาหมู
คำที่สี่ค่ะคำว่าโซดาเป็นคำเป็นหรือคำตายคะ อ่ามาถึงแล้วมาถึงข้อสี่แล้วนะคะ เพื่อนบางคนเนี่ยจะตอบข้อนี้ผิดกันมากเลยค่ะ นักเรียนคิดว่าทำไมข้อนี้ถึงเป็นคำเป็นคะ
เพราะว่าสะกดด้วยสระเสียงยาวค่ะ
แสดงว่านักเรียนเนี่ยเข้าใจกันหมดเลย งั้นท้ายคาบนี้นะคะ ครูก็จะสรุปให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่งคือคำเป็นนะคะ คือคำที่สะกดด้วย สระเสียงยาวค่ะ แล้วก็จะมีสระที่เพิ่มขึ้นมาคือสระอัมไอไอเอาค่ะ แล้วก็ตัวสะกดนะคะ ถ้านักเรียนจำไม่ได้ให้จำคำว่านมยวงคือเทคนิคการจำค่ะ ส่วนคำตายนะคะ จะผสมด้วยสระเสียงสั้นค่ะ แล้วก็จะผสมด้วย มาตราตัวสะกด แม่กบ แม่กด แล้วก็แม่กบค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้านักเรียนคนไหนมีคำถามยกมือได้เลยค่ะ งั้นครูขอจบการเรียนการสอนวันนี้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ